ใช้มาตรการแผนเดิมครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับผมพี่เปียกองอาจนะครับแล้วคุณบพิตรนะครับก็แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับผมนอกจากเรื่องเงินรางวัลการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ผมคิดว่าถ้วยนี้เนี่ย คงเป็นถ้วยที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ถ้วยหนึ่งของประเทศไทย เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ผมคิดว่าเรื่องเงินรางวัลเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องที่ ความต้องการของความยิ่งใหญ่ ในฟุตบอลไทยเนี่ยการได้แชมป์เอฟเอคัพก็เป็นบทพิสูจน์ ปีนี้เนี่ยโอเคผมยอมรับว่าบุรีรัมย์ผลงานในลีกอาจจะ ผิดหวังไปพอสมควรนะครับผิดพลาดจากที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่ามันก็ยังผลที่ดีที่เราเข้าชิงทั้งโตโยต้าลีกครับและเอฟเอคัพ ส่วนเรื่องความพร้อมของทีมเนี่ยก็ ผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีนะครับ ก็อาจจะมีรายของสุพรรณนุ่มที่อาจจะต้องทดสอบความฟิตเพื่อลงเล่นในรายการนี้นะครับผู้เล่นตัวทดแบนเราไม่มี ภาพรวมเนี่ยแน่นอนว่าบุรีรัมย์ต้องการชนะรายการนี้เพื่อเข้าไปเล่นในรายการ AFC Champions League อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ เป็นแรงเขาเรียกว่าอะไรครับสิ่งแรงคาดหวังจากแฟนๆก็ต้องการเอาแชมป์กลับไปยังถิ่นอันโมบายของเรานะครับ ก็อยากจะฝากว่า ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ อยากให้มาชมฟุตบอลรายการนี้กันเยอะเพราะว่าแน่นอน ทั้งความยิ่งใหญ่ ความสนุกสนานของเกม คือผมมองว่าทั้งบุรีรัมย์และอาร์มี่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล ได้ entertain คนดูมาก คือ เรียกว่าอะไรมันคงเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ต่อสู้กันอย่างสูสีกันตลอดเกมนะครับ ก็ฝากให้แฟนๆมาชมกันเยอะๆครับ
ขอบคุณครับคุณพักเทพครับ แฟนจากบุรีรัมย์จะมาชมตอนนี้กันจำนวนสักเท่าไหร่ครับ
ก็ผมคิดว่าถ้าแจ้งมาจากบุรีรัมย์ก็น่าจะมีประมาณ 8-9 พันคน
ครับ ก็น่าจะเป็นกองทัพสีน้ำเงินนะฮะ
ก็คงไม่ต่างจากนัดชิงเอฟเอคัพปีแล้วที่มากันเป็นหลักหมื่นเพราะว่านอกจากใน บุรีรัมย์แล้วเนี่ยก็จะมีแฟนกลุ่มจากกรุงเทพซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร
ครับ นอกจากเงินรางวัล3 ล้านบาทบุรีรัมย์มีอัดฉีดเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็คงเรื่องเงินรางวัลครับก็คงยกให้ทีมทั้งหมดนะครับผมแต่เรื่องเพิ่มเติมนี่เดี๋ยวก็คงต้องมีครับแต่ว่าคงไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นเท่าไหร่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ